เก่ามันก็คือมืดกับแจ้ง แค่นั้นไม่มีอะไร สิ่งที่เราควรจะ สนใจ ก็คือ เราจะมีชีวิตยังไงให้มีความสุข ความสุขมาอยู่ที่จิต มันไม่ได้อยู่ที่กายกายมันมีแต่ทุกข์ พระเจ้าบอกเกิด เกิดแก่เจ็บตาย พลัดพรากจากกันเลย มันก็มีแต่ทุกข์อะ แต่นี่ก็ทุกข์แล้วไม่ไม่มันพาใจไปทุกข์ด้วย เพราะใจเราไม่ฉลาด เพราะที่ไม่ฉลาดเพราะอะไรเพราะมันมี กิเลสมีอวิชชา คอยบงการอยู่ มันก็เลยทำให้ทุกข์ แต่นี้ สิ่งที่เราจะต้องศึกษาให้เข้าใจว่าชีวิตเรานี่มันคืออะไรกันแน่ มันมีกายกับจิตอะไรสำคัญกว่ากัน กายถึงเวลาก็ไปแล้ว แล้วกายเป็นรังของโลกพระเจ้ากายเป็นรังของโลกเพราะนั้นมันต้องเจ็บแน่ๆเพราะความเจ็บนี้ก็มาจากกรรมที่เราทำไว้แหละ ก็คือศีลนี่แหละศีลเรา ก็มาเป็นผลของกรรม เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยาก เจ็บไข้ได้ป่วยเราจะต้องดำเนินชีวิตยังไง ไม่มีใครรู้จักชีวิตดีเท่ากับพระพุทธเจ้า เพราะนั้นเราควรจะถือพระพุทธเจ้าท่านสอนอะไร ท่านสอนให้เราดำเนินชีวิตที่ ที่ประเสริฐเขาเรียกอริยมรรค หรือหรือมัชฌิมาปฏิปทาทางเดินชีวิตไปสู่เพราะนั้นควรจะศึกษาจริงๆแล้วมันก็คือย่อมาจาก ของศีลสมาธิปัญญาเขาเรียกไตรสิกขา แล้วเรื่องการศึกษาเรื่องศาสนาพุทธมันก็เรื่องของการศึกษาเรื่องของการพัฒนาชีวิตให้มันดี อยู่ยังไงให้ไม่มีไม่มีความทุกข์ทั้งทั้งที่ก็อยู่กับความทุกข์แต่เราไม่ทุกข์ ที่เราทุกข์เพราะอะไร เพราะเราไม่เข้าใจ ชีวิต เราอยู่เป็นสัตว์โลกที่มันมีชีวิตมันเป็นอย่างนี้แหละ มันมีทุกข์ดังนั้นเราจะไปทุกข์กับมันทำไมเราก็หาทางที่จะดับทุกข์สิ เพราะนั้นพระพุทธเจ้าท่านรู้อะไรเยอะท่านจึงไม่สอนอะไรท่านเป็นเลิศทุกสาขาวิชาสมัยก่อนมีมีสิบแปดสาขาวิชาท่านเป็นเลิศทุกสาขาวิชาแต่ท่านบอกวิชานี้มันก็ยังไม่ดับทุกข์ไม่ได้ ท่านก็เลยสอนเรื่องทุกข์กับการดับทุกข์เท่านั้น ก็คืออริยมรรค หรือศีลสมาธิปัญญาเนี่ยเพราะนั้นฝึกพยายามฝึกไปเรื่อยๆศีล ทีนี้ศีลจะจะมั่นคงได้ต้องต้องมีสติฝึกสติฝึกสมาธิ แล้วฝึกปัญญาให้เข้าใจ ถ้าเราผิดศีลแล้วมันจะมีผลยังไงต่อไป เพราะเราผิดศีลเนี่ยมันจึงเจ็บไข้ได้ป่วย มันก็ตามกันมาเรื่องของกรรมนั่นเอง เพราะนั้นเราก็ต้อง ต้องต้องต้องฝึกศีลสมาธิปัญญาเนี่ยตัวทางเดินที่ประเสริฐแหละ ฝึกจนจนนี่แหละจนถึงที่สุด ถึงที่สุดก็ไม่ต้องไปเวียนว่ายตายเกิดอีกอย่างเพื่ออย่างครูบาอาจารย์ที่เป็นพระอรหันต์ทั้งหลายแหละหรือพระพุทธเจ้า มันก็ต้องไปเวียนว่ายตายเกิดมันก็เป็นอมตะไปใช่ไหม เราอยากอมตะในความเป็นมนุษย์มันเป็นไปไม่ได้พวกสัตว์โลกทั้งหลายแหละมันมีวัยของมัน ใช่ไหม มันมีวัยอายุมันมีอายุไขเพราะฉะนั้นถึงเวลาก็ต้องไป แต่นี้ถ้าอยากจะเป็นอมตะ พระเจ้าต้องให้ทางเดินไปแล้วก็ใช้ศีลสมาธิปัญญาพัฒนาไปเนี่ยแหละมันก็จะเป็น จะเป็นอมตะถึงถึงที่สุดแล้วแค่ว่าศีลสมบูรณ์สมาธิสมบูรณ์ปัญญาสมบูรณ์ปั๊บ มันก็กลายเป็นเขาเรียกอริยมรรค ก็กลายเป็นเป็นพระอริยเจ้า ก็ก็สูงสุดก็คือเป็นพระอรหันต์ก็ไม่ต้องไปเวียนว่ายตายเกิดให้ทุกข์เพราะฉะนั้นจิตทุกดวงเนี่ยมันจะไปสู่อันนี้ จะไปสู่อันนี้แหละอันนี้จะเร็วจะช้าขึ้นไปเราเข้าใจหรือเปล่า เราได้เรียนรู้หรือเปล่ามัวแต่ไปเรียนวิชาข้างนอกเยอะแยะหมด รู้อะไรเยอะแยะหมดแต่ตัวเองก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นหันมาศึกษาตัวเอง โดยเฉพาะจิต ศึกษาจิตมันมายังไงมันจะไปยังไง เราจะสุขจะทุกข์ยังไงจะแก้ยังไง ให้มีผู้เจ้าท่านให้ไว้หมดแล้วแต่เราไม่ศึกษากัน เรามัวแต่ตามไอ้วิชาโลกวิชาโลกก็แค่วิชาหากิน ฉะนั้นเอง มันก็อยู่ในมรรคองค์แปดเขาเรียกสัมมาชีวะ ฉะนั้นเองแต่อีกเจ็ด อีกเจ็ดมรรคเราไม่สนใจเลยเนี่ยมันก็เลยทุกข์ เพราะนั้นเราต้องสนใจให้มากโดยเฉพาะ ชีวิตเราเนี่ยจิตมันสำคัญที่สุดเพราะกายเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปตามกรรมกายมันก็หมดอายุไข แล้วมันก็จะไปเปลี่ยนไปตามกรรมที่เราทำที่เราทำการกระทำที่สำคัญที่สุดก็คือใจที่เรียกมโนกรรม พระเจ้าท่านให้คุมตัวนี้ จะคุมตัวนี้ได้ก็ต้องฝึกสติให้มีสติทำอะไรก็ให้มีสติ เรียนหนังสือนะหาอ่านหนังสือหาให้มีสติ อ่านหนังสือไปปั๊บพอมันพอมันออกไปนู่นปั๊บก็ต้องดึงมันกลับมาอยู่กับหนังสือให้ได้ ทำไปเรื่อยๆหรือตอนเช้าตื่นขึ้นมาก็อยู่กับพุทโธพุทโธพุทโธไปถ้าไม่ได้ทำอะไรถ้าทำงานอะไรก็อยู่ไปอยู่กับงานถ้ามันส่วนใหญ่มันไม่อยู่หรอกใช่ไหมพอตาไปเห็นอะไรมันก็ไปตามตาที่เห็นนี่แหละหูได้ยินอะไรมันก็ไปไปแล้ว แล้วมันยังไม่พอมันยังมาขึ้นมาจากใจที่เราจำไว้อีกขึ้นมาแล้วก็ต่อไปอีกคิดต่อไปอีกนั่นแหละไปสร้างกรรม ต่อไป เพราะนั้นมันก็เลยไม่จบ เพราะนั้นที่จะจบได้ก็ต้องหยุดกรรม เขาเรียกสร้างกรรม ที่จะ ให้หมดกรรม นั่นแหละคือกรรมโดยการฝึกสติฝึกปัญญานี่แหละมันจะสร้างกรรมโดยไม่ต้องมีอะไร ไม่ไม่มีไม่มีผลต่อไปก็กรรมเพื่อเส้นกรรม อันนี้พวกเราทำมันไม่ใช่มันเป็นกรรมเพื่อจะเพื่อจะต่อ ไปต่อภพต่อชาติไปเรื่อยๆ ใช่ไหมที่มันไม่หยุดไม่ได้มันภพชาติมันไปเรื่อยๆแต่เพราะว่าเราจะสร้างกรรมที่จะต่อกรรม ถ้าไม่สร้างไม่ใช่สร้างกรรมเพื่อสิ้นกรรม การสร้างกรรมที่กรรมมันก็ต้องมีสติ สติสมาธิปัญญา อันนี้ก็ต้องฝึก ถ้าใครไม่ฝึกมันก็ทุกข์ไปเกิดเป็นอะไรก็ทุกข์ อันนี้เป็นมนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์โลกที่ประเภทเดียวที่พัฒนาชีวิตได้ ถ้าเราไม่ทำเนี่ยก็แสดงว่าหมดโอกาส กว่าจะมาเป็นมนุษย์ได้ไม่ใช่ง่ายๆใช่ไหม ไม่ใช่ง่ายเลย ที่พระเจ้าท่านบอกว่าถ้าถ้าเราเป็นมนุษย์เนี่ยจะทรงความเป็นมนุษย์ก็ยังยากเลย นะภพชาติต่อไปที่เราจะเป็นมนุษย์เนี่ยก็ยังยาก พระเจ้าท่านบอกก็เปรียบเหมือนกับเขาโคกับขนโค โอกาสเป็นมนุษย์เท่ากับขนโคไอ้เท่ากับ เท่ากับเขาโค โอกาสต่ำของมนุษย์เท่ากับขนโค ขนโคมีเท่าไหร่ เขาโคมันมีแค่สองใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นน้อยมากโอกาสน้อยนะ ตามตามความน่าจะเป็นก็คือโอกาสที่จะเป็นมนุษย์มันจะใกล้ศูนย์ ก็คือไม่โอกาสที่เป็นมนุษย์นี่น้อยมาก แต่ถ้าเราฝึกสติปัญญาเนี่ยโอกาสที่จะเป็นมนุษย์ที่ดีกว่ามนุษย์มีแต่มนุษย์นี่มัน มันมีความสามารถพิเศษ คือสามารถที่จะฝึกฝนได้ ถ้าสูงกว่าสูงกว่าเราที่เราว่าดีว่าเทวดาว่าดีเนี่ย ก็เขาก็ฝึกฝนไม่ได้ก็รับผลของความดีไปแค่นั้นเองก็ถึงเวลาก็หมดเวลาก็ลงมา จะลงมาจะลงมาจะไปไปอะไรล่ะ ก็ดูกรรมต่อไปกรรมมันจะเป็นมนุษย์หรือเปล่าไม่เป็นมนุษย์บางทีกรรมบางทีลงไปลงนรกก็ยังมีก็ตามแต่ ก็เหมือนเหมือนกับคนเราเนี่ยทำทำชั่วมาเยอะแยะพอเอิญท้ายชีวิตทำดี มันก็เลยได้เป็นเทวดา พอหมดบุญจากเทวดาปั๊บไปไหนล่ะไอ้นี่กรรมชั่วมันทำไว้มันก็ลงสิมันก็ไปตามกรรมของเราเกิดไปตามกรรมทั้งหลายเลย เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านให้เนี่ย ให้ ให้พยายามให้ให้อะไรให้ทำกรรมเพื่อจะสิ้นกรรมก็คือให้มีสติ ฝึกสติสติที่สำคัญที่สุด ทำอะไรให้มีสติส่วนใหญ่เราไม่ค่อยมีสติหรอกเผลอ ถ้าไม่มีสติถาวรเขาเรียกว่าคนบ้าเพราะฉะนั้นเราก็กึ่งดีกึ่งบ้ากันแค่นั้นแหละใช่ไหมทุกคนแหละใครอยากตราบใดที่ไม่เป็นพระอรหันต์ก็แสดงว่ายังกึ่งดีกึ่งบ้า นะเพราะฉะนั้นดีกรีของความบ้ามันก็ ก็ตามแต่ แต่อย่างพวกที่ ที่เสียสติเลยไอ้นั่นถาวร สติไม่มี เป็นไปตามนั้น เพราะนั้นปีใหม่เนี่ยพยายามศึกษาหาความรู้เราศึกษาความรู้อะไรได้เยอะแยะแต่ความรู้ที่จะทำชีวิตให้เราดีขึ้นยังไม่ค่อยสนใจกัน เพราะฉะนั้นการศึกษาเหมือนกันก็มัวแต่ไปสอนก็เรื่องไอ้นั่นน่ะโอเคไอ้นั่นก็ใช้ได้อยู่ไม่ใช่ไม่ดีก็ดีอยู่แต่มันยังดีไม่ ไม่ไม่สมบูรณ์ ถ้าดีให้สมบูรณ์มันต้องให้ครบ ใช่ไหมเรื่องของจิตเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่สุด พระพุทธเจ้าถึงว่าจิตมันจึงจึงชื่อว่ามนุษย์ไง คำว่ามนุษย์มันคำว่ามานะแปลว่าใจใช่ไหมล่ะอุตสาหแปลว่าสูง นี่จะสูงได้มันก็ต้องฝึก ถ้าไม่ฝึกมันไม่สูงหรอกมันจะยิ่งแย่กว่าสัตว์อีกเพราะมันจะทำชั่วยิ่งกว่าสัตว์อีก เพราะมันมีปัญญาไงเข้าใจไหมปัญญาแบบโลกโลก ไม่ใช่ปัญญาของพระพุทธเจ้าปัญญาของพระพุทธเจ้าก็คือปัญญาให้รู้อะไรความเป็นจริงแล้วก็ละวางในสิ่งนั้น ใช่ไหม อย่างเราไปยึดติดไป ไป อะไรไปชอบนั่นชอบนี่ ไปหลงนั่นหลงนี่ก็ต้องพิจารณาจริงไงไอ้จริงๆเนี่ยไอ้ที่เราไปหลงมันคืออะไรให้เข้าใจจริงเพราะจะใจจริงแล้วก็ก็หลงไม่ได้ ใช่ไหม บางคนบางคนไปหลงกับความสวย ความสวยมันอยู่คงคงที่ไหมล่ะ เดี๋ยวมันก็ไปแล้ว บางคนนี่ ใช่ไหม พอเห็นตัวเองหน้าแก่ลงไอ้นี้ทนไม่ได้แล้วบางทีบางคนฆ่าตัวตายเลยก็มีนะ บางคนตอนสมัยอาตมาเรียนหนังสือ มีคนหนึ่งเป็นสิวที่หน้านี่โอ้ย เดือดร้อนมากเลย ใช่ไหม ก็ไม่เข้าใจชีวิต กายมันเป็นรังของโรคมันก็ต้องมีมันก็ต้องมีโรคมีภัยให้เจ็บมาเรื่องของธรรมดา ถ้าเราศึกษาให้เข้าใจ มนุษย์จริงๆแล้วเข้าใจจริงๆแล้วเราก็จะ เราก็จะปล่อยวางเออมันก็เป็นของมันอย่างนั้น ใช่ไหมร่างกายมันก็เป็นของมันอย่างนั้นใจมันมีกิเลสมันก็ต้องเป็นอย่างนี้ เพราะนั้นจะทำยังไงล่ะ จึงจะทำให้เรา มีความสุขได้ไม่ทุกข์ได้ อันนี้ก็ศึกษา ถ้าไม่ศึกษามันก็ไปไปหมด เพราะนั้นเราเห็นว่าโลกเราเนี่ย มันมีแต่แย่ไปลงลงมันดีขึ้นไหมล่ะ ทั้งทั้งได้ร่ำเรียนอะไรกันมากขึ้นเวลาที่ใช้เรียนก็มากขึ้นมากขึ้นใช่ไหมตอนสมัยก่อนนี่ไม่ได้เรียนหนังสือเขาก็อยู่กันมาพอมาเรียนหนังสือมากขึ้นมากขึ้นอย่างนี้เรียนกันกี่ปีกว่าจะจบ ใช่ไหมอย่างเป็นหมอนี่กี่ปีหกปีใช่ไหม หกปีบวกกับ บวกกับมัธยมอีกเท่าไหร่ อีกสิบใช่ไหม พอพอ พออะไร พอพอหก ก็บวกอีกหกสิบสอง สิบสองกับหกเท่าไหร่ สิบแปดเกือบยี่สิบปีเกือบทั้งเกือบครึ่งชีวิตแล้วใช่ไหมร่ำเรียนไปแต่ปรากฏว่าเป็นไงโลกมันดีขึ้นไหม มันเพราะอะไรเพราะเราเรียนผิด เพราะเราไปสนใจแต่ไอ้วิชาหากินเราไม่สนใจ ไอ้ ตัวเราจิตเรา ว่ามันมายังไงมันไปยังไงมันจะสุขจะทุกข์ได้เพราะอะไรทำไมจึงทุกข์เพราะอะไรอะไรมันบงการอยู่ เพราะนั้นเราจะจัดการกับตัวบงการได้ยังไง ใช่ไหม จะจัดการไอ้ตัวบงการได้ก็นั่นแหละตัวบงการนี่แหละคือให้มีสติสมาธิปัญญาพระพุทธเจ้าท่านให้ทางเดินไปแล้ว อริยมรรค หรือศีลสมาธิปัญญาเรียกไตรสิกขา เพราะนั้นต้องฝึกฝน ทำงานทำการด้วยก็ฝึกฝนไปด้วย ไม่ใช่ว่าพอจบแล้วทำงานก็ไม่ได้ฝึกฝนอะไรเลยไม่ใช่ เพราะกิเลสมันทำหน้าของมันทำงานมันตลอด ที่หลวงตาท่านบอกว่ากิเลสมันก็เหมือนนักมวยมันไม่มียกนะ มันชกเราตลอด เพราะนั้นเราก็ต้องฝึกสติสู้กับมันตลอด เพราะนั้นมันจึงจะพอพออยู่ได้อย่างมีความสุข ถ้าเราไม่ฝึกสติฝึกปัญญาเนี่ย กิเลสมันเล่นงานเราตลอดทุกตลอด ใช่ไหมมีอะไรก็ทุกข์เพราะสิ่งนั้นแหละ เพราะเราไม่เข้าใจว่ามีไว้เพื่ออะไร ใช่ไหมส่วนใหญ่เรามีไว้ยึดถือ ยึดมั่นถือมั่น เหมือนอาจารย์ชาว่าเห็นอะไรก็ ยึดยึดยึดหมดมันก็หนักไปเรื่อยเรื่อยรู้จักวางเขาบ้างสิ พอวางไว้มันก็เบาเบาใช่ไหม เพราะนั้นก็เนี่ยปีใหม่ก็ต้องทำความเข้าใจกับชีวิตให้ถูกศึกษา เราจะอยากจะมีความสุขนะยกอยากจะอยากทุกข์ก็โอเคก็ก็ไปตามกระแสโลก คำว่าโลกแปลว่าทุกข์ <laughs> ตามกระแสโลกคือกระแสทุกข์ก็แหละ เพราะนั้นเราก็ต้องทวนกระแสโลก การทวนกระแสโลกก็อาศัย เดินตามพระพุทธเจ้า อริยมรรคหรือทางมรรคองค์แปดหรือศีลสมาธิปัญญาเนี่ยแหละวันนี้ก็ฝึกไป ฝึกไปเรื่อยๆทำงานไปด้วยก็ฝึกไปด้วย เพราะฉะนั้นก็ทำงานก็ทุกข์ไปด้วยมันไม่ถูก ทำงานไปด้วยต้องสุขไปด้วยเรียนหนังสือก็ต้องให้สุขไปด้วยถ้าเรียนหนังสือแล้วทุกข์ก็แสดงว่าไม่เข้าใจแล้วแสดงว่าเราไม่ได้ฝึกสติฝึกปัญญา ถ้าเรียนหนังสือเราทุกข์เรียนหนังสือมันต้องสุขไปด้วยสิทำอะไรทั้งหลายแหละมันก็ต้องสุขไปด้วย ใช่ไหมหรือการปฏิบัติธรรมเหมือนกันใครปฏิบัติไปแล้วมีความทุกข์นั่นแสดงว่าไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจยังใช้ยังไม่ถูก เวลาถ้าเราอยู่กับพุทโธพุทโธเราไม่คิด มันทุกข์ไหมล่ะ นะ ถ้าเราอยู่กับพุทโธเราไม่ได้คิดมันก็ไม่ทุกข์ใช่ไหมเราทุกข์เพราะความคิดใช่ไหม ถ้าเราอยู่กับพุทโธพุทโธตลอดเวลามันจะทุกข์ได้ไง ใช่ป่ะ แล้วเราก็จะมีมีสมาธิมากขึ้น มีสมาธิก็จิตมันจะรวมมันก็จะหลั่งสารความสุขมาทีนี้ก็จะสุขจะเห็นสุข เพราะนั้นถ้าพุทโธพุทโธไปเรื่อยๆนะพอถึงเวลาปั๊บมันได้ ว่ามันเกิดผลปั๊บ จิตมันรวมปั๊บมันก็จะหลั่งสารเอนโดรฟินสารมีความสุข แค่เราพุทโธพุทโธมันก็จะหลั่งสารเขาเรียกสารอะไรโดปามีนมันทำให้เรา alert มีเราให้ฉับไวอยู่แล้ว ทำไมถ้าคนมีสติ ตัดสินใจเป็นยังไงเวลาเกิดยามวิกฤตก็ตัดสินใจถูกใช่ป่ะ ถ้าไม่มีสติมันก็ตัดสินใจผิด เพราะนั้นเรื่องสติเป็นเรื่องสำคัญเพราะสติมันจะแผงเป็นสมาธิเราไปพิจารณาอะไรอยู่กับสิ่งนั้นนานๆมันก็จะเข้าใจสิ่งนั้นมันก็จะเกิดปัญญาขึ้น เพราะนั้นมันก็จะควบคุมไอ้ความทุกข์มันก็จะจัดการกับความทุกข์ได้ อันนี้เราไม่รู้จัก ไม่ได้ฝึกสติมันก็เลยทุกข์มาเลยก็ทุกข์ไปทั้งหลายแหละ เรียนหนังสือหนังหาเงินก็ไม่เพราะไม่เข้าใจอ่ะเรียนไปเพื่ออะไรเพราะไม่รู้ไม่เข้าใจเรียนเพื่ออะไรก็ทุกข์สิใช่ป่ะเรารู้ว่าเราเรียนไปเราต้องทำมาหากินต้องเลี้ยงกาย ใช่ไหม ต้องเลี้ยงกายเลี้ยงอะไรต่างๆเราต้องมาทำมาหากินเพราะนั้นมันก็มันก็ต้องเรียน มันก็ต้องมีฉันทะที่มีความความพอใจที่จะเรียนไอ้ไม่ใช่เรียนไปด้วยก็ทุกข์ไปด้วยหรือทำงานก็ทุกข์ไปด้วย ใช่ไหม คนไม่เข้าใจเวลาทำงานก็ทุกข์ไปด้วยทำงานต้องให้มีความสุขเราต้องมีเงินมาเลี้ยงชีพนี่ใช่ป่ะ มันต้องใช้มันอาศัยงานเพราะนั้นเราก็ต้องทำงานให้สมกับเงิน ไอ้นี่ไม่ทำงานแต่อยากได้เงิน มันก็ไม่ถูกใช่ไหมล่ะ เพราะนั้นปีใหม่เราก็นะให้ไปพยายามศึกษา เรื่องของเนี่ย ที่พระเจ้าท่านสอน พระเจ้าจะเป็นผู้รู้ มีพุทธศาสนาเพราะมีความทุกข์จึงมีพุทธศาสนา ถ้าไม่มีความทุกข์ ไม่มีพุทธศาสนา มันคู่กัน เพราะนั้นพุทธศาสนาเราเป็นคู่กับ มนุษย์ เรา เพื่อจะพัฒนามนุษย์ให้ ให้พ้นทุกข์ เพราะนั้นเราไปมองศาสนาเหมือนกับศาสนาอื่นไม่ได้ศาสนาพุทธเป็นศาสนาพิเศษ ฝรั่งเขาจึงไม่ไม่ถือว่าพุทธศาสนาเป็นศาสนาพุทธเพราะไม่มีพระเจ้า มีแต่พระพุทธเจ้า ไม่มีพระเจ้าพระพุทธเจ้าก็เป็นผู้รู้ ผู้รู้ผู้นะ ผู้รู้ รู้ทั้งหมดแต่ขนาดจะเป็นผู้รู้สัพสัพพัญญูแต่ท่านก็ไม่เอาไอ้ความรู้มาต่างๆมาสอน ใช่ไหมแต่พวกเราพยายามที่จะหาความรู้อะไรไอ้ความรู้ที่จำเป็นต่อชีวิตแต่ไม่อยากรู้ ก็เรื่องจิตนี่แหละ เพราะนั้นรู้เรื่องจิตให้มากๆๆแล้วก็ฝึก ที่จะ อะไร บังคับ จิตเพราะนั้นจิตเรามันเป็นบริวารของกิเลส เพราะนั้นถ้าเราไม่ฝึกเนี่ยกิเลสมันทำงานมันพาพาเราไปทุกข์ เพราะนั้นถ้าเราฝึกสติฝึกปัญญามันก็จะไป ไปสู้กับ กิเลส เพราะนั้นก็จะมีความสุขขึ้นบ้างถ้าจัดการกับกิเลสหมดก็จบ ไม่ต้องไปเวียนว่ายตายเกิดให้มันทุกข์ยากอีก ก็เป็นพระอรหันต์ เพราะนั้นเรามีทางเดินอยู่แล้วเพราะนั้นศึกษา ถ้าใคร ถ้าใครไม่ได้ศึกษา ในเรื่องนี้นะก็ถือว่า ก็ถือว่าอะไรเสียเสียชาติไปชาติ ชาติเป็นมนุษย์แล้วมนุษย์มันจะได้ยากด้วย มันไม่ได้เกิดมาได้ง่ายๆแล้วนะ เพราะนั้นเกิดมาแล้วก็ต้องศึกษา เรียนหนังสือก็เรียนไปก็ต้องศึกษาไปด้วยทำงานก็ทำงานก็ศึกษาไปด้วยถ้าใครไม่ศึกษาก็มันก็ทุกข์ไปอย่างนั้นแหละ ก็ไว้แค่นี้ รับพร <coughs> ยะถาวริวหาปูลาปริปุเรนตีสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา
ติโย
วิวันจันตุสัมภโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีที กายุโกภวะอภิวาทนาสี ลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัน อันติอายุวันโน สุขัง ภาลังรัตนตยานุภาเวนะรัตนตยเตชะสาทุกขโลกภยาเวลาโสกาสันตุจุปัตถวะอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตชยสิทิทานังลาภังโสทิภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุธิจยสวะสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสดาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสตาโสทิ ภวันตุเต